หุ้นแคลคอมนะครับ หลังจากที่ผมได้วิเคราะห์เป็นภาพระยะยาวเนาะ ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ย จากคลิปนี้นะครับ แคลคอม All Time High ยังไปต่อได้ไหมเนี่ยนะ ตอนเนี้ย เขาฟอร์มตัวเป็น Inside Bar นะครับ ถ้าใครเทรด Forex เนี่ย น่าจะเคยเทรดแท่งแม่กับแท่งลูกนะครับ Mother Bar แล้วก็ Inside Bar มันเป็นยังไงเดี๋ยวผม search ให้ดูนะ เป็นอย่างนี้ เขาจะเล่นในแนว Breakout นะครับ นี่ประมาณนี้ มันจะมีแท่งแท่งแม่แท่งที่ยาวนะครับ เป็น strong move ใหญ่ๆอย่างเงี้ย เป็นแล้วก็มีแท่งลูกที่อยู่ภายในกรอบของแท่งแม่นะครับ เนี่ย เนาะ ตรงนี้ inside bar นะครับ ตอนนี้แนวแนวต้านมันเปลี่ยนแล้วนะ แนว high สุดมันเป็นอย่างนี้นะ ก็กลายเป็นแนวของ แท่งแม่นะครับ อันนี้เป็นภาพกรอบ ระยะสั้นเลยนะ อ่า เป็นโซนนี้ ซึ่งไอ เส้นสีน้ำเงินนี่เป็นกรอบระยะกลางระยะยาวนะครับ ส่วนภาพระยะสั้นเนี่ย ซูมมาอย่างนี้นะครับ นี่แท่งแม่ ตอนนี้มี Inside Bar อยู่สองแท่ง เขาก็จะเล่นในแนว Breakout กันนะครับ ก็คือเบรกทางไหนไปทางนั้นเนาะในในกราฟของ Forex อะ เบรกขึ้นก็ขึ้นนะครับ follow ทางขึ้น เบรกลงเขาก็เล่นทางลงเนาะ ถ้าเป็น Forex นะมัน short ได้ แต่ถ้าเป็นหุ้นถ้าเบรกลงอ่ะก็ต้องระมัดระวังว่ามันจะลงนะครับ อันนี้เป็นภาพระยะสั้นเลย ส่วนภาพระยะยาวก็ยังไม่น่ามีอะไร กังวลนะครับ ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรน่ากังวล นอกจากจะทิ้งถล่มลงมาแรงๆ อันนั้นต้องไปพิจารณาอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวจะทำ playlist สำหรับหุ้นตัวนี้ไว้นะ แล้วหุ้นตัวอื่นๆด้วย เดี๋ยวจะทำ playlist ไว้เลยนะครับ เพื่อให้จะได้ตามดูได้ง่ายนะครับ